สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรายการ Gundam ทีวีครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา cast หุ่นที่มีชื่อว่า Zeta Gundam Awakened เป็นหุ่น Rank S สายกันไกล ซึ่งเราจะอยู่ในโหมดนี้ครับ ไม่ไป game mode เอ้ย ใน อะไรนะ ไม่ไปโหมด พี วี พี เพราะว่ามัน lag และอย่างผม fail มาหลายรอบแล้วด้วย ถ่ายมาหลายรอบครับ ซึ่งผมจะอธิบาย อาวุธแรกจะมี Long Beam Saber นะครับ พอได้สี่ทีลมครับ ที่สองเป็น Beam Rifle ธรรมดาครับนี่นะที่สามจะเป็น missile แบบ homing ครับ หุ่นตัวนี้มีสองโหมดครับ โหมดสองจะเป็นอะไรไม่รู้ครับ คือทะยานไปในนภา ซึ่งเวลาผมเล่น เวลาเปลี่ยนโหมดเร็วมาก ซึ่งเวลาตอนที่เล่นในแบบ เอ่อ พี วี พี อะแม่งแหลกโคตรอะกว่าจะในในนี้แม่งเปลี่ยนโหมดผิวอะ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 ผิวตัวสองจะเป็น Hyper Mega Launcher ครับ ตุ้ม skill แรกจะเป็น New Type Awaken Awakening หาก เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เพิ่มความเร็วในการเพิ่มในการเคลื่อนที่เพิ่มระยะเวลาในการ boost ให้นานขึ้นเล็กน้อยโอ้ย ปรากฏตำแหน่งของตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามบนเรดาร์เพิ่มระยะการมองเห็นนะครับทำไมไม่โดนวะเฮ้ยฉันไม่แม่นขนาดนั้นเลยนี่ skill ต่อไปก็จะเป็นเอ่ออ่านชื่อไม่ออกครับมันอ่านยากครับ เมื่อค่า เอช พี ของ unit ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เพิ่มความเร็วในการ boost เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มระยะในการค้นหาเป้าหมายครับ เพิ่มพลังป้องกันอาวุธประเภท beam ครับ นะครับ เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ เฮ้ย นี่ผมกากขนาดนั้นเลยเหรอ ยิงไม่โดน ซึ่ง Special Attack ในหมวดแรกจะเป็นแบบระยะประชิดนะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้ผมได้มาฟรีครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเขาแจกฟรี เย็ดเคอ่าแจกฟรีเป็นอะไรที่ดีมากครับ แจกแม้กระทั่ง Stargazer อะฮะฮะ Stargazer อะแล้วภาพก็แจ่มด้วยอะเหมือนผมกำลังขับ Gundam อยู่เลยครับ ภาพแจ่มเวอร์เฮ้ย ประเทศไทยเมื่อไหร่จะมีแบบนี้วะ เฮ้ย รอดูนะ เฮ้ย เฮ้ย ครับ นะครับ ซึ่ง Special Attack ในหมวดสองก็จะเป็นแบบ beam เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดู status กันนะครับ เยส เป็นแบบนี้อีกแล้วอะครับ ไม่ดงไม่ดูแม่งแล้ว สเตตรง status อะไรวะ โอ้ เด้งออกหน้าจออีกแล้วงั้น ขอ เอิ่ม จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ น่าไปดูแม่งแล้ว status ไปครับ